เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการฟาร์มไฮด้าชั้นที่ สิบห้า โดยตัวไกด์นี้นะครับ ใครที่มีบิสกิตที่ไม่ถึง ซี สอง ก็สามารถใช้ได้นะ ซี ศูนย์ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนลีน่าเนี่ย ซี ศูนย์ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัวปัสคาเนี่ยผมแนะนำว่าสัก ซี สอง ขั้นต่ำเลยนะ ถ้าจะมาฟาร์มชั้นที่ สิบห้า อยากจะให้แบบเออปลดสัก ซี สอง หน่อย ส่วนตัววิกตอเรียกับลูซี่เนี่ยปลดให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ ก็ราวๆนี้นะครับสำหรับเกริ่นๆก่อนนะ แล้วก็ ตัว setting เนี่ยอาจจะใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ยนานหน่อย เพราะว่าเราเน้นตัวการประคองทีมให้จบ phase นะครับ เพราะว่า damage เราอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ ใช้ประมาณ ห้า ฉีดของตัวปัสคานะครับ ใครที่ของไม่แน่นหรือว่าบิสกิตที่เป็น ซี ศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัว setting นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละตัวทำ stat ประมาณไหนแล้วก็รายละเอียดต่างๆ มาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยก็คือน้องวิกตอเรียนะครับ น้องวิกตอเรียเนี่ยเป็นตัวที่บังคับลงเลย เพราะว่าเราเอามาใช้ตัว passive นี้ก็คือกันสถานะอัมพาตเพราะว่าตัวไฮด้าเนี่ยจะตีแล้วมีโอกาสติดอัมพาตนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมี แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย passive ที่ลดทอน damage กายภาพ อันนี้ก็ได้ใช้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการอัพ skill นะ จะมี skill นี้ skill ไม่แน่ใจว่าอยู่ด้านล่างหรือเปล่า น่าจะเป็น skill ที่เป็นรูปเนี่ยครับ skill นี้ อัพไว้เผื่อเลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยได้ใช้แน่นอน ถ้ากรณีที่เพื่อนๆเนี่ย จะทำการอัปเกรดทีมให้ฟาร์มได้ไวยิ่งขึ้น จะได้ใช้ตัว buff อันนี้นะครับ มันจะเพิ่ม damage โจมตีเวทให้กับตัวปาร์ตี้ของเรานะครับ แต่ว่าตัว setting นี้นะยังไม่ได้ใช้ setting เนี้ยเอาน้องมายืนสวยๆก็พอนะ ส่วนเรื่องของตัว passive เนี่ยอัพไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อน้องใช้ skill เนี่ย จะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทของน้องก็จะช่วยให้น้องเนี่ยดูแลตัวเองดียิ่งขึ้นนะครับ เลือดก็อาจจะสูงเข้าไว้ตัว stat เนี่ยเน้นเลือดเอาอัตราบล็อกเนี่ยให้ใกล้ร้อยให้ได้มากที่สุด เซตก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ จะเป็นเซตบล็อกเซตเลือดเซตพลังป้องกันอะไรก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ผมใช้เป็นตัวเซตบล็อกเนี่ยมันทำตัว stat บล็อกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยใช้เป็นตัว stat นี้ ตัววิกตอเรียก็จะประมาณนี้เอามายืนสวยๆยืนถึกๆ อดทน แค่นี้พอเลย แล้วตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่บังคับลงเหมือนกันเลยก็คือลูซี่ลูซี่เนี่ยจะมีตัว passive นี้ก็คือคุ้มกันติดพิษอ่าไฮด้าเนี่ยนอกจากจะตีติดอัมพาตแล้วยังตีติดพิษด้วย แล้วก็ลดแรงมากๆนะครับ ยังไงตัวเนี้ยก็จำเป็นที่จะต้องลงนะครับ เรื่องของการปลดดาวก็ เอาให้เต็มๆเลยนะครับเหมือนแบบนี้เรื่องของ stat ก็เอาให้น้องเนี่ยอึดๆเข้าไว้เลยลูซี่เนี่ยจะมี skill heal ด้วยนะครับ heal ของน้องเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังป้องกันของเรา ยิ่งพลังป้องกันของเราสูงๆก็จะยิ่ง heal แรงยิ่งขึ้นเลยนะแล้วก็ไปเน้นตัวอัตราบล็อกด้วยนะครับส่วนเรื่องของการอัพ skill อัพทั้ง หนึ่ง ทั้ง สอง ทั้ง สาม เลยก็คือ skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็ตัว passive นะครับ มาดูกันที่ skill แรกก่อนเลยนะ skill แรกเนี่ย skill นี้จะเป็น skill heal แล้วก็ลด cooldown ให้กับ สมาชิกแถวหลังเลยก็คือตัว ปัสคาเนี่ยที่ยืนอยู่แถวหลังนะครับจะได้ตัว ผลของ buff นี้ด้วยนะก็จะลด cooldown skill ลงนะเสร็จแล้วถ้าอัปเกรดเนี่ยมันก็จะมีเรื่องนี้ด้วยนะครับปริมาณการฟื้นฟูจะ heal แรงยิ่งขึ้นนะตามพลังป้องกันของน้องก็คือเราต้องเน้นที่พลังป้องกันไว้ด้วยนะครับส่วน skill นี้ก็จะเป็น skill ล้าง debuff อันนี้ได้ใช้แน่นอนเปิดมาปุ๊บยังไงก็ได้ใช้นะครับแถมมีเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะยังไงก็ต้องใช้นะครับอัพไปด้วยนะ skill นี้ skill นี้ก็ต้องอัพมาดูกันที่ passive นะ passive ของน้องเนี่ย จะมีการ heal เกิดขึ้นด้วยนะโดยที่จะ heal แค่น้องคนเดียวเลยจะไม่ได้ heal ให้ใครก็คือเมื่อน้องใช้ skill นะน้องจะทำการ heal ให้กับตัวเองเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับก็ทำให้น้องเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีนะครับยังไงก็ต้องอัพอัพหนึ่ง สองแล้วก็ตัว passive ถ้าลงแค่สามอันเนี่ยพอเลยนะตัวตีธรรมดาเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ ราวๆนี้ stat ก็เน้นที่พลังป้องกันแล้วก็ทำตัวอัตราบล็อกเนี่ยให้ใกล้หนึ่งร้อยให้ได้มากที่สุดนะครับราวๆนี้ไม่มีอะไรมากเลย ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นน้องลีน่าน้องลีน่าเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ ซี ศูนย์ เลยนะ ซี สอง เนี่ยแทบไม่จำเป็นเลยนะครับที่มีเพิ่ม crit dam เนี่ยมันจะไปทับของ ซี สอง ของตัวปัสคาจะทำให้ตัว buff passive เนี่ยจะไม่แสดงผลนะครับมันจะทับกันก็เลยไม่มีผลอะไรเลยจะไปมีผลอีกทีหนึ่งก็ตอนอ่า ซี หก นะครับส่วนเรื่องของการอัพ skill สามารถอัพได้หมดทั้งสี่ skill เลยรวมถึงการตีธรรมดาเพราะว่าการตีธรรมดาของตัวลีน่าเนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของผู้ไล่นะครับจะ heal ให้เพื่อนของเราเนี่ยหนึ่งตัวในทีมนะครับที่เลือดน้อยที่สุดยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็ skill นี้ก็ heal แรงขึ้น skill นี้ก็ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ค่อยมีผลกับตัวไฮด้าหรอกแต่ในด้านอื่นๆหรือว่าเราไปลง content อื่นยังไงก็ได้ใช้ครับสำหรับตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวของ passive อันเนี้ย ถ้าถามว่าของไฮด้าเนี่ยมี Impact มากน้อยเพียงใดผมก็เฉยๆนะมันเพิ่มปริมาณโล่เนี่ยครับโล่ป้องกันเพิ่มขึ้นมาเฉยๆแล้วจริงๆลีน่าเนี่ยก็ถึกอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะยังไงเราก็ต้องอัพหมดเพราะว่าเราเอาไปเล่นในคอนเทนต์อื่นด้วยนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าอัพได้หมดก็อัพไปเลยนะส่วนเรื่องของของสวมใส่นะสามารถใส่เซตเลือดก็ได้หรือว่าจะเป็นเซตบล็อกกับแบบผมก็ได้เหมือนกันนะครับก็เน้นเลือดเยอะๆเพราะว่าลีน่าเนี่ยฮิลแรงตามเลือดของตัวเองนะครับทั้ง skill นี้แล้วก็ตัวตีธรรมดาแล้วก็ทำตัวอัตราบล็อกเนี่ยให้ใกล้หนึ่งร้อยให้ได้มากที่สุดแค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับลีน่า ไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้พอนะครับตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นน้องบิสกิตน้องบิสกิตเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ ซี ศูนย์ เป็นต้นไปเลยนะครับแต่ที่จะให้ความสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการอัพ skill อ่าบิสกิตเนี่ยขอแค่อัพ skill ลง skill เนี่ยพอเลยนะเพราะว่ามันจะได้ตัวเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ยถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอเราไป buff ให้กับตัวทำ damage ของเราเนี่ยจะทำให้ตัวทำ damage ของเราเนี่ย build status ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมขอแค่ อ่าเอา skill เนี่ยก็พอแล้วนะครับส่วนเรื่องของ status เนี่ยเอาให้น้องเนี่ยยืนอึดถึกทนทนเข้าไว้เลยนะครับเน้นเลือดแล้วก็ทำตัวอัตราบล็อกเนี่ยให้ใกล้หนึ่งร้อยให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนเรื่อง C เนี่ยจะเป็น ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ซี สอง หรือว่าเป็น ซี หก ได้หมดเลยนะครับสำหรับตัว setting นี้เพราะว่าเราเน้นเรื่องของการ heal อยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงว่าอ่าไม่มี ซี สอง เนี่ยเราจะโดน damage แรงอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราใช้ heal ถึงสองตัวนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวน้องบิสกิตมาดูตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวทำ damage ของเราก็คือตัวปัสคาน อ่าปัสคานเนี่ยผมแนะนำว่าซัก ซี สอง กำลังดีเลยถ้าเราจะเอามาเล่นตัวไฮด้าชั้นที่สิบห้า จริงๆ ซี ศูนย์ อ่ะมันก็อาจจะมีทรงแหละแต่ผมว่ามันมันฝืนเกินไปนะครับแต่ว่า ซี สอง เนี่ยรับประกันได้เลยว่าเล่นได้แน่นอนนะแล้วก็เรื่องของการอัพ skill นะก็ skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็ตัว passive สามอันเนี่ยจะมีผลมากที่สุดแล้วนะครับตีธรรมดาเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยนะครับของผมเนี่ยมันดวงไม่ดีกว่าจะมาลง skill เนี่ยโอ้โหก็เล่นไปลงนี้ก่อนนะครับ ตัวปัสคานเนี่ย จะต้องทำตัวอัตราคิให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ายังไม่ได้เป็น ซี หก ต้องทำตัวอัตราคิเนี่ยให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า skill เนี่ยจะมาบวกให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราใช้ skill เนี่ยปัสคานจะ cri ทุกดอกเลยนะครับยังไงก็ต้องทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว อัตราโจมตีจุดอ่อนนะทำตัวเนี่ย ให้เอาไปรวมกับตัว buff ของบิสกิตให้ได้หนึ่งร้อยนะครับใครที่มีบิสกิตเสร็จแล้วอัพ skill ลงตัว skill buff เนี่ยก็จะทำเพิ่มแค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเอาเดี๋ยวผมสลับแป๊บหนึ่งพอดีผมถอดแหวนออกอ่าสักครู่นะครับ ใส่เป็นแหวนนี้โอเค อ่ะ ทีนี้ปาสคาลของผมเนี่ยมี สี่สิบสาม เสร็จแล้วรวมกับตัวแหวนของผมเนี่ยออฟรองอีก สี่ ก็จะเป็น สี่สิบเจ็ด รวมกับของอ่าบิสกิตก็จะเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง ก็เกิน หนึ่งร้อย พอดีนะครับ การที่ไปตีไฮด้าเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำจุดอ่อนร้อยเนี่ย มันอาจจะไปตีหัวหาหัวข้างๆนะครับ ไม่ได้ตีไม่ได้ตีหัวกลางเนาะยังไงก็ต้องทำให้หนึ่งร้อย อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวปาสคาลที่มีความสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของอัตราคิให้ได้ ห้าสิบ เสร็จแล้วก็ตัวอัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ย เอาไปรวมกับของบิสกิตให้ได้ หนึ่งร้อย ส่วนเรื่องโจมตีเวทกับตัว crit dam เนี่ยเอาให้ได้มากที่สุด ส่วนเซตที่แนะนำก็จะเป็นตัว เซตไฮด้าแค่นี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของการทำ speed นะ ผมแนะนำว่าให้ทุกตัวเนี่ยทำ speed ให้ได้มากกว่าปาสคาลให้ตัวปาสคาลเนี่ยเป็นตัวออกสุดท้ายนะครับ ก็ของผมเนี่ยทำ speed ไว้จะเฉลี่ยประมาณสัก สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสามราวๆเนี่ยครับอ่ามี สามสิบห้า ตัวนี้ด้วย ที่เหลือจะเป็นประมาณ สามสิบเอ็ด นี่ สามสิบสอง แล้วก็ปาสคาลของผมเนี่ยจะช้าสุดเลยก็คือ ยี่สิบเก้า แนะนำว่าให้ทำประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของสัตว์เลี้ยง ตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่คอยมาเติมให้กับปาร์ตี้ของเรา เพื่อนๆก็ลองดูว่าปาร์ตี้ของเราเนี่ยขาดอะไรบ้างนะครับ ถ้าขาดเรื่อง damage ก็อาจจะเป็นตัว ตัวน้องน้องตัวโน้ตไหมอ่ะตัวนี้เพิ่ม damage เวทนะครับ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวโน้ตอันเนี้ยแรงเลยนะ หรือตัวปาสคายของเราเนี่ยขาด crit rate ไหมก็ใส่เป็นตัวนีน่าขาด crit dam ก็เฟิงน้อยราวๆนี้ขาดจุดอ่อนก็รีเชลอะไรประมาณนี้ หรือ ตี้ของเราเนี่ย damage อะโอเคแล้ว แต่ว่ายืนไม่ค่อยไหวก็อาจจะเป็นเพิ่มพลังป้องกันอย่างน้องลูหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปปรับเอานะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยง อันนี้จะเป็นตัวเพิ่มเติมเลยว่าตี้ของเราเนี่ยขาดอะไรถ้าเป็นภาพรวมราวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู setting ของการตั้ง auto ของตัวคอมนี้ก่อนนะครับว่าเล่นยังไง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา setting ของการ auto ไฮด้าชั้นที่ สิบห้า โดยที่บิสกิต C ศูนย์ ก็สามารถยืนไหวนะครับ ก็ให้ตั้งแบบนี้เลยนะ สังเกตเลยว่าเราจะไม่ได้ใช้ skill ของตัววิกตอเรีย เพราะว่า เรามาเน้นเรื่องของการ heal ทั้ง heal ของลีน่าแล้วก็ heal ของตัวลูซี่นะมาถึงปุ๊บ บิสกิตเนี่ยจะ buff ก่อนเพราะว่าตัว skill ของลีน่าอ่าไม่ใช่ของลีน่าสิ ของลูซี่ตัวเนี้ยจะใช้ก็ต่อเมื่อทีมของเราเนี่ยติด debuff ตัวไฮด้าเนี่ยจะแจก debuff ก่อแตกตอนหลังจากที่ เอ่อมันตีประมาณสัก สองสาม phase ก่อนนะครับผมไม่แน่ใจนะแล้วก็ลูซี่เนี่ยจะค่อยมาล้างนะครับก็ให้ตั้ง setting แบบนี้เลยนะหนึ่ง สองแล้วก็ฉีดรีเสร็จแล้วก็จะได้ฉีดอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็น heal ของลีน่าแล้วก็จะเข้า loop ต่อไปเลยนะครับภาพรวมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูหน้างานเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับการฟาร์ม Hydra ชั้นที่ สิบห้า โดยที่สามารถใช้บิสกิตตั้งแต่ ซี ศูนย์ เป็นต้นไปก็สามารถใช้ได้เลยนะ แต่ว่าจะมีปัสคาร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าซัก ซี สอง เอามาเล่นเนี่ยจะเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับส่วนลีน่านะ ซี ศูนย์ ก็เล่นได้เพราะว่า ซี สอง ที่มันบวก cri dam เนี่ยมันจะไปทับของตัวปัสคาร์ที่เป็น ซี สอง นะครับก็เลยไม่มีผลเท่าไหร่ ส่วนที่เหลือเนี่ยอย่างวิกตอเรียกับลูซี่ยังไงเราก็สามารถปลดดาวได้สูงๆอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรราวๆนี้นะครับเอ่อน่าจะประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามนอกเหนือจากนี้หรือว่ามีคำแนะนำมาเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาได้อ่านนะแล้วก็ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมได้เหมือนกันเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคอนเทนต์หน้าบ๊ายบาย